ชวนเที่ยวชมสวนแสงการแสดงโขนทั้งช้อปและชิม ที่งานเฉลิมเกียรติพระบารมี หนึ่งร้อย ปี
พระอัฐมรามาธิบดินทรราชา
มาร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนี้ไม่มีค่าเข้าด้วยนะภายในงานคือการรวมเอาศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และความจงรักภักดีของประชาชนไทยไว้อย่างงดงามเลยค่ะทุกคน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายโซนและห้ามพลาดเลยนะ มีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ แปด เป็นเรื่องราวของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจต่างๆ ถูกนำเสนออย่างลึกซึ้งผ่านภาพถ่ายบันทึกประวัติศาสตร์ มีทั้งเรื่องเล่าที่หลายคนไม่อาจเคยรู้มาก่อนอีกเพียบเลยค่ะ เข้าชมเสร็จแล้วภายในงานมีพื้นที่สำหรับประชาชนร่วมสักการะบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์จัดไว้อย่างสง่างามน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ มีกิจกรรมนบพระปูชนี เก้า จุดสำหรับสายบุญด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมเชิงพุทธที่ให้ประชาชนได้ร่วมบุญร่วมสมาธิสะสมจิตใจดีๆกลับบ้านไปด้วย และยังมีพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพรด้วยค่ะ ภายในงานมีเวทีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติครบทุกมิติของศิลปะไทย ตลอดทั้งงานจะมีการแสดงหมุนเวียนทุกวัน มีทั้งการแสดงโขน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากเยาวชน ลิเก และศิลปินชื่อดังมาร่วมแสดง เรียกว่าครบทั้งความรู้และความบันเทิงเลยค่ะ และมีพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ด้วยค่ะทุกคน เป็นการสาธิตมรดกภูมิปัญญาไทย การทำขนมจากกรมราชทัณฑ์ การทำหัวโขนจิ๋ว และปักเครื่องโขนโดยสำนักช่างสิบหมู่ การลงปิดทองแบบโบราณ การทำพัดบูหงาหอมเบาๆแบบโบราณ การถักโครเชต์โดยอาจารย์วิไลวรรณ แกะสลักผักผลไม้และร้อยพวงมาลัยโดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภา เดินเดินแล้วหิวไม่ต้องกลัวเลยจ้า มีโซนร้านค้าและร้านอาหารการกินกว่า หนึ่งร้อย ร้าน มีทั้งของกินของใช้ของฝากให้เลือกเพียบ ทั้งผ้าทอ ผ้าปัก ผ้าปาเต๊ะ เครื่องเงิน งานแฮนด์เมด และขนมไทยโบราณสารพัดแบบเลยจ้าแม่ ภายในงานมีสวนแสงยามค่ำคืน อลังการมากค่ะทุกคน ดวงไฟมากกว่า สองพัน ดวงเลย ตกเย็นเมื่อไฟสว่างขึ้นบรรยากาศงานเปลี่ยนไปเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งมุมที่ใครๆก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเลย บอกเลยว่างานนี้ห้ามพลาดเลยนะ ได้ซึมซับวัฒนธรรมไทยแบบครบเครื่อง ได้เดินดูเดินชิมเดินช็อปแถมได้ความรู้อิ่มบุญกลับบ้านไปด้วยค่ะ มีการจัดรถโดยสารรับส่งให้ด้วยนะ เส้นทางที่หนึ่งสนามหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม เส้นทางที่สอง เอ็ม อาร์ ที สถานีสามยอด วัดสุทัศน์เทพวราราม มากันค่ะที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะ